ในข้อนี้นะครับเขาให้ทำการลบนะครับนะมีทั้งหมดหกข้อนะครับข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหกนะเดี๋ยวเรามาดูที่ข้อหนึ่งก่อนนะครับข้อหนึ่งก็ให้เอาอะไรครับเอาสองลบหนึ่งเห็นไหมครับนะเอาสองลบหนึ่งนะ จากหนึ่งนะครับ นับไปสองสิได้เท่าไหร่นะหนึ่งแล้วสองนะได้หนึ่งครั้งถูกไหมครับหนึ่งแล้วสองนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบหนึ่งนะ นะโดยเรานับจากตัวที่เราลบเนี่ยไปไปเลยนะครับไปถึงตัวที่เราเป็นตัวตั้งนะครับนะจากหนึ่งไปสองก็ได้หนึ่งครั้งเดี๋ยวมาดูตัวอย่างถัดไปเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะครับ จากหกนะครับเอาเก้าเป็นตัวตั้งใช่ไหมครับลบด้วยหกนะเรานับต่อไปเลยนะครับจากหกนะหกแล้วเจ็ด แปด เก้าได้เท่าไหร่ครับได้กี่ครั้งครับหนึ่งสองสามนะจากหกนับต่อไปถึงเก้าได้เท่าไหร่ครับ ได้หกแล้วเจ็ดแปดเก้าเห็นไหมครับนะตอนนี้ตอนนี้ตอบสาม ยากไหมไม่ยากนะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับสี่ลบสามเราก็นับจากเท่าไหร่ครับ เราก็นับจากสามไปเป็นสี่เห็นไหม ตอบเท่าไหร่ครับตอบหนึ่ง นะไม่ยากเลยครับเนี่ยเลขง่ายๆนะครับจากสองนับไปถึงห้านะ ก็คือการลบถูกไหม หักออกไปนะครับสองแล้วเท่าไหร่ครับสามสี่ห้าตอบเท่าไหร่ครับ หนึ่งสองสามตอบสาม นะ ในทำนองเดียวกันนะครับแปดลบหกนะจากหกแล้วนับไปถึงแปดได้เท่าไหร่หกแล้วเจ็ด แปดนะครับตอบเท่าไหร่ครับตอบสอง นะไม่ยากเลยนะฮะไม่ต้องใช้นิ้วด้วยนะใช้วิธีนี้เอา นะห้าแล้วเท่าไหร่ครับห้าลบเก้า เก้าลบห้านะจากห้านับไปถึงเท่าไหร่ครับนับไปถึงเก้านะห้าแล้ว หก เจ็ด แปดเก้าตอบเท่าไหร่ครับตอบหนึ่งสองสามสี่นะตอบสี่ เหลือสี่นะครับ นะ นะวันนี้ได้คำตอบมาคือสี่นะครับไม่ยากเลยนะครับนะขีดตรงนี้แล้วก็นับเอานะ ง่ายๆนะครับ